รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ผมอาลีเฮียสิทธินกรนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิป ทั้งหมด 5 EP ก่อนหน้านี้ไปนะฮะ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาสอนเทคนิคละกัน เขาเรียกว่าเทคนิคการอ่าน3เค้าไพ่หรรษานะครับ ซึ่งเดี๋ยวคือตรงเนี้ยผมจะมาทำให้ดูแล้วกันว่าคุณต้องเล่นยังไงบ้าง คุณต้องเริ่มต้นยังไงบ้างนะฮะ ซึ่งวันนี้ครับผมมาด้วยงบก็คือ 5,000 บาทนะฮะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการอ่าน3เค้าไพ่นะฮะ โอเค เดี๋ยวตาแรกครับ ผมขอลงไปเลย 1,000 บาทที่ฝั่ง banker นะครับ นะ ก็ คือผมครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปหลายๆคลิปไปแล้วนะครับ ว่าแบบไหนคุณควรเลือกที่จะเล่นแบบไหนครับ อย่างบางคนทุนน้อยคุณต้องเดิน เล่นแบบนี้ อย่างบางคนที่ทุนเยอะคุณก็สามารถเล่นอีกแบบได้นะครับ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะฮะ โอเค อย่างไม้แรกครับ เราเสียไปครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีเงินอีกเยอะนะฮะ เรายังเหลือทุนอีกนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอดูไพ่ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ครับผมขอลงไปที่แบงเกอร์ 2,000 บาทนะฮะ ซึ่งไม่ได้แบบพูดหลายวันจัดลิ้นรัวๆพันๆนิดหนึ่งขออภัยด้วยนะฮะ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะก็นั่นแหละครับ คือคุณก็สามารถดูวิธีการ สอนต่างๆจากที่ผมสอนไปได้เลยนะฮะ ผมทำคลิปหลายๆคอนเทนต์เลย คุณก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะฮะ โอเค อย่างไม้นี้ครับ เรากลับมาบวกแล้วนะฮะ เราบวกแล้วนะฮะ เราบวกแล้วนะครับ กำไร 900 บาทนะฮะ จากการที่ตอนแรกเราเสียไปนะฮะ ตอนนี้กลับมากำไรแล้วนะฮะ โอเค เหมือนห้องนี้ครับ มันจะเป็นอารมณ์แบบ ไพ่มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ตาม pattern มากมายเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยตาม pattern นะครับ ซึ่งเราต้องควรเล่นแบบระวังระวังนะ แต่ผมว่ามันน่าจะมาเป็น2ตัด1นะฮะ น้ำเงิน น้ำเงิน แล้วก็แดง แล้วก็ตามต่อมาผมว่ามีสิทธิ์ที่น้ำเงินเงิน ผมก็เลยลงน้ำเงินไปนะฮะ โอเค เรามาดูไพ่กันเลยดีกว่านะ ซึ่งถามเขาไพ่ครับมันก็ได้บอกอยู่แล้วว่า คือตอนนี้น่าจะมาน้ำเงินนะฮะโอเค เรียบร้อยครับบวกไปแล้วนะฮะบวกไปแล้วนะจ๊ะ นะวันนี้ครับผมก็มาเล่นให้ดูแล้วกันว่าคุณต้องเล่นยังไงบ้างนะฮะวิธีการอ่านสามเค้าไพ่ คุณต้องอ่านยังไงบ้างนะครับ แนะนำดูให้จบคลิปนะฮะและผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ นะ จ๊ะ นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่กันเลยดีกว่านะ ปืนฝั่งนั้นเปิดมา9แล้วก็9เหมือนกัน โอเคครับตานี้ฮะไม่เป็นไรครับตานี้โดนแดกนะฮะ ตานี้โดนแดกครับไม่เป็นไรครับ เรากำไรอยู่นะฮะเรา ยังกำไรอยู่นะฮะ โอเค น่าจะมา2ตาหนึ่งแล้วแหละตอนนี้ผมขอลงไปที่แดงแล้วกันนะครับ ลงไปที่แดงแบงเกอร์เองนะฮะ 2,000 บาทนะฮะ ซึ่งคุณก็สามารถอ่าน3เค้าไพ่ได้ด้วยนะครับแล้วคุณก็สามารถอ่านเค้าไพ่หลักได้ด้วยนะฮะ ซึ่ง3เค้าไพ่อ่าน3ก็คือจะมีเค้าไพ่โป่ง เค้าไพ่ไม่ขีดและเค้าไพ่ทึบนะฮะ ซึ่งคุณก็สามารถเรียนรู้วิธีการสอนจากผมได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมแบบเจาะลึกอีกทีนะฮะก็สามารถทักหาผมได้นะฮะ โอเคตอนนี้ฮะไพ่มันล็อกหลบนะครับ ไพ่มันล็อกหลบนะฮะ แต่มันเป็นน้ำเงินเฉยเลย แต่มันเป็นน้ำเงินเฉยเลยเหรอ โอเคตอนนี้ฮะ ผมขอลงไปที่ แบงเกอร์แล้วกัน 4,000 บาทนะฮะ เพราะเมื่อกี้เราเสียไปนะฮะเราก็ต้องทบนะฮะ ทุ่มหมดตัวและหมดใจไปเลยนะฮะ วัดกันไปเลยน้องหมวย ฝั่งเรา6ฮะ เรียบร้อยนะฮะเรา8นะฮะเรียบร้อยนะฮะ กำไรจะ 5,000 แล้วนะฮะอีก200ก็คือกำไร 5,000 บาทแล้วนะฮะ พอตุนเรา 5,000 นะฮะตอนนี้เราบวกมา 9,800 บาทแล้วนะฮะ โอเคมาผมขอต่อแล้วกันนะฮะ 1,000 บาทนะฮะ ขอต่อแล้วกัน ขอหน่อยแล้วกันน้องหมวย มา เรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะเราเหลือทุนอีกเยอะนะฮะสังเกตว่าตาเนี่ยผม เสียมากกว่าได้นะแต่ทำไมผมยังกำไรอยู่เพราะ ผมใช้วิธีการเดินเงินนะครับ บวกกับอ่านเค้าไพ่ไปด้วยนะฮะ โอเคตอนนี้ฮะผมขอลงไปที่ Banker 2,000 บาทนะฮะ ไอ้ Player นะฮะน้ำเงิน 2,000 บาทนะฮะ มาเลยจ้า สวยนะฮะเรียบร้อยนะฮะ ป๊อก9นะครับ ป๊อก9แล้วนะจ๊ะ ป๊อก9นะจ๊ะไพ่มันเริ่มกลับมานิ่งแล้วนะฮะ ผมขอดูไพ่ก่อนนะฮะ มัน3เขาไพ่นะฮะ มันจะบอกให้ผมอะ ลงไปที่แดงนะฮะ หรือแบงเกอร์เองผมขอเอาลงไป 5,000 บาทเลยแล้วกันนะ โกงคู่โกงมาอีกสวยสวยยังไงก็บวกฮะขอแต้มเดียวก็พอ ขอแต้มเดียวได้4แต้มนะฮะเรียบร้อยนะฮะ บวกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ บวกไปแล้วนะจ๊ะ เหมือนตานี้ครับ มันจะมาเป็นมังกรไอ้ปิงปองเลยนะฮะ จะมาเป็นปิงปองเลยนะครับ โอเคตอนนี้ฮะ ขออัดไปเลยนะฮะ 5,000 บาทนะฮะ ถ้าได้ผมก็เลิกฮะถ้าเสียผมก็เลิกนะฮะ เพราะถ้าผมเสียผมก็ได้กำไรมา 5,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ แต่ถ้าได้นะครับถ้าบวกไม้นี้ฮะ20,000แล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ ทุน 5,000 นะฮะตอนนี้บวกมา 20,000 กว่าๆนะฮะ เห็นไหมครับถ้าเราเล่นแบบมีสตินะฮะถ้าเราอ่านเค้าไพ่เป็นนะครับยังไงแล้วก็บวกนะฮะ สุดท้ายนี้ไม่มีมากครับผมอยากจะฝากว่า ถ้าคุณอ่านเค้าไพ่ไม่เป็นคุณสามารถทักมาหาผมได้ครับผมพร้อมสอน แบบฟรีๆโดยที่ไม่คิดตังค์อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ สุดท้ายนี้ไม่มีมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะฮะสวัสดีครับ